失礼するであります。警察隊から緊急連絡が入ったであります。
ขอโทษทีครับกัปตันเรามีรายงานฉุกเฉินนะจาก ทีมสเกลทีมแบบ ไอสอดแนมอะ
情報によると、マリエの結婚式がついに決行されることになった模様。
คือว่าในที่สุดเดบริเอกก็เริ่มจัดงานแต่งงานของเธอแล้วนะ
それに際し、広場にて巨大なケーキを制作するセレモニーも行われるらしく。
ดูเหมือนเธอกำลังจะเตรียมเค้กขนาดใหญ่ด้วยนะไว้ที่จะจักรกลางเมืองเลยอะ
警察に行った仲間はほとんど捕まってしまった様子。
แล้วเขาก็จับสายลับของเราได้เกือบทุกคนเลย ซึ่งคนที่บอกพี่ทำที่นำข่าวนี้มาได้นะเอ้าโดนจับหมดแล้วใคร
報告ありがとう。
มาถึงเราได้ไงเนี่ย
確かに受け取ったよ。
ขอบคุณมากที่นำข่าวบอกนะฉันจะรีบกระจายข่าวให้ทราบทันทีเลย
ケーキって、あ、
เค้กใหญ่เหรอ
ウェディングケーキか。
เค้กแต่งงานเหรอ
マリエのやつ、どんどん調子づいてるってわけかよ。
มาริเอะนี่มันทำให้ฉันหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คือเรื่องไร้สาระของเธอเนี่ย
なあ、そもそもの疑問なんだが、
อืม
なぜ今更式を挙げることにしたんだ？
เราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้า ที่ทำให้เธอแบบอยากจัดงานแต่งงานตอนนี้อะ อ๋อ ลองคิดดูสิว่าแบบมันมีเหตุการณ์อะไรทำให้เธอถึงแบบต้องจัดงานแต่งงานตอนนี้นะ
結婚が目的なら、さっさとやればよかった気がするんだが。
หากสิ่งที่เธอต้องการนะคือพิธีการนะเธอจะไม่มีปัญหาในการจัดเตรียมพิธีเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการเธอนะ
聞いた情報だと、その結婚相手が今までいなかったらしい。
ตามรายงานที่ผ่านมามาริเอะพยายามดิ้นรนเพื่อหาคนที่เธอคิดว่าคู่ควร ที่จะแต่งงานด้วยอ่ะ
どんな基準か知らないけど、マリエが自身にふさわしいって思える相手がね。
ฉันไม่รู้ว่าอะไรทำให้เธอใช้เวลานานมากนะแต่ดูเหมือนว่าในที่สุดเธอก็ได้เจอคนที่แบบ จะเป็นเจ้าบ่าวแล้วใช่ไหม
相手いないのに式の準備してたとか、なかなかマッドだな。
ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่คิดว่าการจัดงานแต่งงานก่อนที่จะมีใครแต่งงานด้วยเนี่ยเป็นเรื่องแปลก
逆に言えば、その相手が見つかったってこと？
ก็ แล้วรายงานบอกว่าเธอจะแต่งงานกับใครอ่ะ สักคนใช่ไหม
その通りであります。
ใช่แล้ว คุณผู้หญิง
セレモニーにもその婚約者と共に出席するとのこと。
นอกจากเนี้ย partner ของเธอนะที่จะเข้าร่วมการแต่งงานด้วยนะคู่หูใหม่เหรอ new partner นะ
その様相は目つきが鋭く黒髪で端正な顔立ちの男とだけ。
ทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับเขาคือแบบเป็นผู้ชายที่หล่อเหลามีผมสีเข้มดวงตาที่แข็งกร้าวอะ
ねえ、それって。
จ้องเขม็งเหรอจ้องตาจ้องจะแบบจ้อง <laughs> เฮ้ย หรือนั่นมันเป็นไปมันอาจจะเป็นไปได้ไหม ใครอะยูสุเกะ โอ้โหมีชัดเหรอ เฮ้ยอาริกามีชัดเหรอ
まあ、確かに君も。
อ้าวเฮ้ยจริงเหรอ เออฉันก็นับว่าอาจจะเป็นคุณนะ
じゃなくて、可能性あるなら状況的にユウスケじゃない？
เออแต่หลงตัวเองจังเลยเนี่ยเธอรู้ใช่ไหมว่าเขากำลังอธิบายถึงยูสุเกะอยู่
まあ、あいつ顔はいいからな。
<laughs> ฉันว่าเขาก็ดูดีที่สุดในบรรดาพวกเราแล้วล่ะนะหมายถึงโอ้ยยูจิมันชมเราอ่ะ
つか、
เฮ้ยหรือชมยูสุเกะวะ
そうだったとして、なんで婚約相手なんかになってんだよ。
แต่ยูสุเกะมันมีสายตาจ้องเขม็งเหรอทำไมเขาถึงอยากแต่งงานกับคนเลวๆแบบนั้นวะนะ <laughs>
理由はわからない。
ก็ฉันพูดแทนมาริเอะไม่ได้แล้วนะเนี่ย
けどマリエにとっては相手の意思なんて関係ないはずだよ。
แต่บางอย่างบอกว่าเธอไม่ได้คำนึงถึงความต้องการ ของเพื่อนนายนะ
式がどうなろうが知ったこっちゃないが、ユウスケが危険かもってのはありそうだな。
มาริเอะและพิธีการแต่งงานของเธออาจจะต้องแบบพังทลายนะเราต้องช่วยยูสุเกะก่อนที่จะสายเกินไป
うん。だけどこれは逆にチャンスだ。
โอเค
マリエも君たちの仲間も広場に来るなら。
แล้วเนี่ยจะเป็นโอกาสเดียวที่เราต้ องการที่เราต้องทำอะ ถ้ารู้ว่ามาเอะและเพื่อนของนายอะ อยู่ที่ลานกว้างอะนะ แบบโอกาสสุดท้ายใช่ไหม
あいつら助け出して、マリエもぶっ潰すチャンスってわけだな。
โอเคแล้วจากนั้นเราจะช่วยเหลือเพื่อนของเราแล้วก็ เตะก้นของมาริเอะในวันเดียวกันเลยโอ้ยแก
ちょっと待ってくれ。
เดี๋ยวรอก่อนเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นๆก่อนพวกเธอ
理屈はわかるが、少し早計すぎる。
ถ้าเข้าใจนะว่าทำไมพวกเธออยากโจมตีแต่รีบร้อนไปหรือเปล่าเนี่ย
こちらに都合がいいということは、罠である可能性だってあるんだぞ。
ก็ คุณไม่คิดว่ามาริเอะจะเห็นโอกาสนี้แล้ววางกับดักเอาไว้เหรอฮะ
それは
อื
そうだね。
มันก็จริงนะ
仮に行くしかないにしても、仲間の救出に注力すべきだ。
คือไม่ว่าเราต้องไปจริงๆอะเราก็ควรที่จะแบบ อะไรอะ วิสา ให้ความสำคัญอ๋อถึงว่าจะไปเราต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมรบก่อนนะ
ましてや敵の大将との戦いなんて。
ลองนึกดูดิการเดินทางเข้าไปหาผู้บัญชาการศัตรูอะมันแบบมันดูไม่ดีใช่ไหม
何も絶対に戦おうってわけじゃない。
ก็
あくまで可能性の話だ。
เราไม่เคยบอกว่าเราวางแผนจะทำอะไรแบบนั้นนะแต่เราแค่รู้ว่าต้องมีการต่อสู้รออยู่
それはそうだが、勇気と無謀は違うんだ。
ฉันเข้าใจนะแต่ความกล้าหาญกับความประมาทมันต่างกัน
君たちを見てるとどうしても不安なんだよ。
ก็เมื่อมองดูพวกเธอทุกคนนะฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
いや、正直あんたの言い分は正しいと思うぜ、実際。
โอเคฉันคิดว่าคนพูดถูกนะแต่พูดตามตรงเลยนะ
けど、それでも、どうしても覚悟決めて、立ち上がんなきゃいけねえこともあんだよ。
ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ก็ยังมีบางสิ่ง บางอย่างในโลกนี้ที่คุณจำเป็นต้องยืนหยัดต่อสู้อะไรวะ
俺も、こいつらも、そうやって前に進んできたんだ。
นั่นคือวิธีของพวกเรานะ เราทุกคนเนี่ยเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไป อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยูสุเกะพูดอะไรวะ โอเคเรามุ่งมั่นกับเรื่องนี้นะ นี่อันนี้ดีกว่าอันแรกกันแล้ว อืม
合理性がないと分かっていながらも前に進むか。
โอเคถ้าคุณจะต้องจะไปอยู่ดีนะ แม้จะรู้ว่ามันไม่สมเหตุสมผลก็ตาม
理解できないことばかりだよ、君たちは。
ฉันคง ฉันก็ยังไม่เข้าใจวิธีคิดของพวกเธออยู่ดีนะเนี่ย
だが、話の腰を折るような真似をしたことは謝罪する。
ก็ขอโทษแล้วกันที่ต้องเข้ามา คุยด้วยระหว่างนี้แบบว่าแทรกมาแทรกอะ
救出作戦自体は反対じゃない。もちろん僕にできることがあれば協力する。
ฉันจะไม่ขัดขวางแล้วนะ ฉันจะไปกับพวกเธอด้วยนะส่วนเสนอความช่วยเหลือตามที่จำเป็นแล้วกัน
よし、じゃ
เยี่ยม
あ、あいつらさっさと助け出すとしようぜ。
ถ้าอย่างนั้นนะออกไปจากที่นี่แล้วก็ไปทำลายงานแต่งงานกันเลย อ๋อเมื่อกี้คุยแล้วมาคุยอีกนะ อ๋อไม่คุยแล้วเว้ยไปแล้ว
決戦の時は近いということでありますか。
ครับทำไม ก็ หมายความว่า เธอคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมกัปตันการต่อสู้ ครั้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปแล้วยังไม่ใช่หรอก
そういうこと。だから。
นั่นแหละนะก็เออนะแล้วก็ อะไรอีกอะ
エル、右腕を見せてくれ。
ก็โชว์เอาแขนขวามาหน่อยสิทำไมอะ
なんで？
ทำไมอะ
さっきの戦いで怪我してるんじゃないのか。
เฮ้ย ฉันจำได้ว่าเธอได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งล่าสุดใช่ไหมล่ะ
こんなのかすり傷だよ。
อ๋อเฮ้ยมันแค่รอยขีดข่วนนะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
結果的にそうだっただけだ。
คุณนี่แบบมุ่งแต่ผลลัพธ์สุดท้ายแค่นั้นเหรอ
当たりどころが悪ければ命を落としていたかもしれない。
หากคุณถูกโจมตีในพื้นที่สำคัญนะในจุดสำคัญคุณอาจจะเสียชีวิตได้อย่างง่ายดายเลยนะ
君たちがこれまで
<laughs> ดูทำได้
戦う覚悟ってものを持って生きてきたってことはわかる。
<laughs> ฉันน่ะเข้าใจว่าพวกเราพวกคุณแต่ละคนนะต่างก็เดินตามหัวใจของตัวเองนะเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้องนะ
それ自体は否定しない。だが肯定もできない。
แต่การทำของคุณก็ไม่น่าตำหนิยังไงก็ตามอ๋อการทำคุณก็คือก็ไม่มีอะไรให้ว่าแล้ว ฉันก็ ไม่อาจ แบบ อนุมัติได้อะเออไม่อาจยอมรับได้อะนะเรื่องที่แบบบาดเจ็บใช่ไหม
君たちはそういう危険な綱渡りの末、
อ๋อยอม
運よく覚悟を貫けているだけだ。
คือถึงจะรู้ว่าพวกนี้แบบมุ่งมั่นอะแต่มันก็ยังยอมรับไม่ได้นะแต่คือต้องปล่อยให้ไปทำมาแหละ ฉันยอมรับพวกคุณทุกคนมีความสามารถอย่างมากในการ ดำเนินภารกิจนะให้สำเร็จ แม้แต่ชีวิต แม้แต่เป็นภารกิจชีวิตที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตก็ตาม อ๋อแปลผิดแปล
だが
งงไปงงมาขออภัยด้วยนะ
その覚悟も理想も倒れてしまえば
แต่ถ้าพลาดครั้งเดียวอ่ะ
全て無意味だ。
เป้าหมายและโรมตีของคุณจะสูญหายไปตลอดกาลนะ
大人としてそれだけは言いたくてね。
ฉันเพียงรู้สึกว่าฉันควรจะชี้ให้เห็น เรื่องนี้ในฐานะผู้ใหญ่ของกลุ่มด้วยอันนี้
確かに戦う以上、傷を負うことは避けられない。
น่าจะรู้นะตราบใดที่ฉันยังสู้บาดแผลเช่นนี้ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะ
けど、それを恐れて何もしないなんて、
ถึงตอนนั้นน่ะ
やっぱり私にはできない。
ฉันก็ไม่สามารถปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมฉันได้นะการไม่ทำอะไรก็ไม่ช่วยอะไรใช่ไหม
どうしてかわからないけど、ただ怖いんだ。
แล้วก็สิ่งเดียวที่ฉันพูดได้แน่ๆคือฉันก็กลัวจริงๆอะแหละ
間違った行いが、間違ったまま許されてる世界。
ฉันกลัวว่าเราจะเข้าสู่โลก ที่มีแต่การทุจริตคอร์รัปชันเผยแพร่อย่างกว้างขวาง
うまく言えないけど、私はそんな世界を認めるのが怖い。
และแย่อยู่นั่นคือฉันกลัวที่จะกลายเป็นคนที่ยอมรับเรื่องนั้นนะสิ
だから、間違ったことから目をそらして全てを諦めるなんて
ฉันยังต่อสู้นะเพราะฉันไม่ยอมแพ้และเพิกเฉยต่อความยุติธรรมในโลกของฉัน
絶対にできない。それにさ、倒れれば無意味なんて東四郎は言うけど、
ไม่เพียงแค่นั้นนะคุณก็ยังบอกว่าพลาดครั้งเดียวก็จะสูญเสียทุกอย่างได้นะ
怪我したからって、立ち止まったからって全部終わりなわけじゃない。
แต่การได้รับบาดเจ็บหรือแบบ ประสบกับช่วงเวลาที่ลำบาก ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจบลงนะ
どういうことだ？
หมายความว่าไงอ่ะ
まっすぐ進み続けてれば、一緒に戦ってくれる人は必ずいる。
ก็เมื่อคุณยึดมั่นในความเชื่อของคุณมากพอคุณจะต้องพบกับผู้คน ที่เตรียมใจที่จะต่อสู้เคียงข้างคุณนะสิ
自分が進めなくなったら、誰かにその思いを託せばいい。
และเมื่อบางสิ่งที่ บางอย่างเป็นไปไม่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณก็สามารถไว้วางใจเพื่อนร่วมงานช่วยได้นะ
そういう意味では、倒れても無意味じゃないって思えたりしないかな。
ก็เมื่อคิดในลักษณะนี้เนี่ย จะต้องเกิดอุปสรรคมากกว่าหนึ่งครั้งที่จะทำให้ทุกอย่าง ไร้ความหมายเหรอ เมื่อคุณคิด เกี่ยวกับเส้นทางไหนอ่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ มันก็จะเกิดอุปสรรค มากกว่าหนึ่งครั้งอ่ะ ถึงจะทำให้ทุกอย่างไม่มีความหมายเหรอ อะไรครับ ก็คือมัน
我々も
ต้อง
捕まった偵察隊の思いを継いで
คือพลาดแค่ครั้งเดียวก็ไม่หมายความว่าจะต้องไเลิกลาใช่ไหม
奮戦するであります。
กองกำลังกบฏจะเดินหน้าต่อสู้ในนามของสหายร่วมรบที่เราต้องเสียที่เสีย ของเรานั้นที่เสียชีวิตไปอ่ะ
そうだね。
ใช่เลยทำอย่างนั้นนะ
あ、もちろんやられるつもりはないよ。
แล้วก็อย่ากังวลเลยฉันน่ะเสี่ยงใกล้ฉันน่าจะเสี่ยงอันตรายนะฉันน่ะเกลียดการบาดเจ็บ
痛いの嫌だし。
เออ ก็คือแม้จะล้มบ้างนะแต่เราก็จะไม่ก็จะลุกขึ้นมาอยู่ดีใช่ไหมน่าจะประมาณนั้น เออ อืม น่าหัวเราะจริงๆไอ้เนี่ย โอ้ย ไม่มีอะไรจะรายงานอะไรนะเนี่ย ไปลาดตระเวนต่อเถอะ
ああ。
มันแบบ การรักษาความปลอดภัยมันเข้มงวดมากเลยนะ มาริเอะคงจะ อยู่ในการแบบตื่นตัวเต็มที่อะ
うーん。
เฝ้าระวังสูงสุด ก็นะเมื่อเราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วก็ตรงไปนิดนึงอะ น่าจะถึงลานกว้างแล้ว
なあ。
ฉันว่าเราควรเลือกทางที่ไกลกว่าเพื่อความปลอดภัยนะความเร่งรีบทำให้สิ้นเปลือง อย่างที่คนเขาว่ากันนั่นแหละ
いや。
ก็ แต่นั่นไม่ใช่ตัวเลือกนะ อะไรทะเลาะกันอีกอะ เราไม่ทราบว่าเพื่อนของพวกเขาจะมาที่ลานมันจะมาที่ลานกว้างตอนไหนเลยนี่ ดังนั้นอ่ะ จึงเหมือนกับว่ารีบหน่อยแล้วค่อยสิ้นเปลืองงั้นก็อาจจะไม่อะไรวะ รีบหน่อยแล้วค่อยสิ้นเปลือง ไม่ค้าไม่ งั้นก็นับฉันไปด้วยแล้วกันนะ
ええ。
ใช่ใช่มาเร่งเครื่องกันหน่อยดีกว่า
決まりだ。
เอ๊ ดูเหมือนเราจะต้องรีบ อ๋อดูเหมือนเราจะรีบเกินไปแล้วนะโจ๊กเกอร์ mission ที่12ต่อเคลียร์ใน7 turn เราก็จะ ไม่เราจะเอา3คนนี้ไปก่อน อ่ะ ลุย7 turn
よーし。
ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะ แล้วก็ เพื่อไปถึงจุดจตุรัสกลางเมืองอ่ะ โอ้ขอโทษ
おや。
ตรง จัดการศัตรูทั้งหมดใช่ไหมเดี๋ยวฉันชอบเวลาที่ทุกอย่างมันเรียบง่ายนะ <laughs> เออ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ดูเหมือนว่า เขากำลังเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันนะระวังตำแหน่งของเราไว้ด้วยล่ะ
よーし。
よし。
しばき倒す。
やるよ。
รอให้ไปพร้อมๆกันดีกว่า แล้วก็ตั้งสามเหลี่ยมแบบ
さて。
อืม
いいぞ、そこなら安全そうだ。
倒れろ。
いいぞジョーカー、敵にヒット。
行くぞ。ペルソナ。
ทำไมมันยืนกันแบบดีจังวะ ไม่โดน แค่เราได้ใช้ persona แบบเป็นกรอบๆเลย
いいぞジョーカー、敵にヒット。ナイス、
容赦しないかんね。
頼りになるなジョーカー。行くぞ。くらえ。倒す。行くぞ。倒す。行くぞ。倒す。
よし。
よし。
しばき倒す。
いいぞ、そこなら安全そうだ。
やるよ。
さて。倒れろ。
はいはい。
よし。
อืม
しばき倒す。
やるぞパンサー。
いくよ。
カバーだ。パンサーの銃撃命中。
เนี่ยใช้ปืนทะลุได้นะแต่ใช้ persona เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ
見せてあげる。
โอ้ย อ่า
ペルソナ。踊れカルメン。
オッケー、敵撃破を確認。
やるよ。
ไม่ถึง
オッケー、敵撃破を確認。
これで打ち払う。全開だ。
เอาไงดี
いけ！
行くぞ。そら倒す。
เฮ้ยเอาตกใจนึกว่าพี่คนอื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยว
行くぞ。そら
痛いな、もう。
あいた。3敵多数。数が多くてもひるむな。
この状況は。
容赦しないかんね。
いつでも来い。
よし。
しばき倒す。
やるよ。
この状況は。
攻撃ヒット。さすがジョーカー。
よし。
はいはい。ガチだかんね。
味方に気をつけて。
เออโดนกี่ตัวเอ่ย
敵を撃破。華麗だぞパンサ
ー。いつでも来い。
よし。
อ้าว
よし。
ทำไมไม่ได้ล่ะ
さて。
いつでも来い。
อืม
やるよ。
โอเคได้หนึ่งตัวนะ
受け取るがいい。
L の射撃がヒット。押せ押せ。
อุ้ยลืมไปเลยปักธงได้นี่ว่า เอายังไงดีวะ
この状況は。
ตอนนี้มีพระเอกได้เทิร์นหนึ่งใช่ไหม
よーし。
よし。
いつでも来い。外さない。
เอาให้แต่ตายไปก่อนแล้วกันนะ
おせおせ。
さて。
やるよ。
เอาได้วะนี่
よし。
<laughs> เออลงล่างได้ปะ เออ อ่า
決めるぞ。
いつでも来い。
いいぞ、その調子だ。
この状況は。
ジョーカー敵を撃破。さすが。
しばき倒す。
やるよ。
よし。
容赦しないかんね。
よーし。
โอเคจบไหมเนี่ย
逃がしはしないさ。
เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดหลุดไปนิดนึงนะ
ボコスカ大作戦、
กดพาร์ทไว้พอดี
見事に決まったね。
อ๋อ แต่ก็โอเคนะ ได้อยู่ แล้วก็ได้ การ์ดมาปุ๊บปุ๊บ ตอกเต็ม มีเต็มด้วยเหรอ สวยแล้ว ต้องเอาใครออกอ่ะ สองใบเลย เอานี้ออกไป นี่คิวบัส